ชื่นใจมากๆ มันเป็นการรวมตัวที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบกินกาแฟส้มมากๆเลยนะคะ มันมีความคล้ายกาแฟส้ม แต่ว่ามันหอมกว่านะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำผึ้งผสมมะนาว ใส่เยลลี่กาแฟค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเยลลี่กาแฟที่เราจะมาสอนเพื่อนๆในวันนี้นะ นุ่มหนึบกำลังดี ไม่แข็งเกินไป ไม่เหลวเกินไป แช่ใส่ถุงไว้อย่างนี้นะคะ แช่ไว้ได้นานๆ ไม่ละลายเลยละค่ะ แล้วก็รับประกันได้เลยนะว่าสูตรที่จะให้วันนี้เพื่อนๆจะสามารถทำออกมา เปรี้ยวหวานหอมอร่อย เท่ากันทุกถุงทุกแก้วเลยค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำยังไง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ ส่วนผสมหลักๆเลยนะครับ ก็จะมีน้ำผึ้งผสมมะนาวตาผึ้งยิ้มนะครับนี่คือตัวนี้เราแบ่งออกมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีผงเจลาตินครับโอถึง น้ำตาลทราย ผงกาแฟเข้มข้น แล้วก็จะมีน้ำเปล่าครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรานำตัวเจลาตินของเราเนี่ยครับมาผสมกับน้ำก่อนครับ เทน้ำให้ท่วมนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก 5 นาทีพอครับ เพื่อให้ตัวเจลาตินของเราอิ่มน้ำนะครับ หลังจากที่เราเทไปแล้วครับ ผสมครับเจลาตินกับน้ำนะครับค่อยๆคนไปครับ ถ้าเกิดน้ำมันน้อยอยู่เราเติมน้ำเพิ่มได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พักทิ้งไว้ครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ไปต้มน้ำรอเลยครับ ต้มน้ำเพื่อชงกับกาแฟนะครับ อันนี้คือนำน้ำเปล่ามาเทใส่หม้อครับ เดี๋ยวปริมาณนี้เดี๋ยวเราบอกไว้ใต้คลิปนะครับ เสร็จแล้วก็นำไปต้มครับ ต้มให้น้ำเดือดเลยนะครับ แล้วหลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันครับ หลังจากที่เราต้มน้ำให้เดือดแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาชงกาแฟกันเลยนะครับ อันนี้คือน้ำที่เราต้มเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการชงนะครับ ให้เรานำตัวผงกาแฟเข้มข้นมาเทใส่ถุงชงนะครับ เทใส่ไปให้หมดเลยครับ เสร็จแล้วก็ทำการแช่ทิ้งไว้ครับ บีบๆเค้นๆหน่อยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 5-7 นาทีนะครับ เพื่อว่าจะได้ให้รสชาติของกาแฟมันออกมาเข้มข้นมากขึ้นครับอันนี้เราขอแช่ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวอีก 5 นาทีเรามาเจอกันครับ หลังจากที่เราแช่ผงกาแฟไว้แล้วนะครับ เป็นเวลา 5 นาทีนะครับ ให้เราทำการบีบไล่น้ำออกนะครับ พอบีบไล่น้ำเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราเติมน้ำตาลทราย โอถึง แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราเติมเจลาตินลงไปครับ ที่เราแช่น้ำไว้ตอนแรกนะครับ ทีนี้เราก็คนส่วนผสมของตัวกาแฟกับเจลาตินให้ละลายให้เข้ากันครับ หลังจากเจลาตินกับกาแฟของเราเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ตัวกาแฟของเราก็เริ่มเย็นตัวลงแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปให้เรากรอกใส่เหยือกครับเทใส่เหยือกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมากรอกใส่ถุงกันนะครับวันนี้เราใช้เป็นถุงมีเกลียวอยู่ข้างบนนะครับขนาด200 ml นะครับซึ่งตัวใต้ฐานถุงนะครับสามารถตั้งได้นะครับถามว่าแล้วเราจะกรอกยังไงปกติมันก็จะมีเหยือกอันน้อยๆมาให้แต่ถ้าเกิดใครบางคนไม่มีนะครับก็แนะนำว่าใส่ขวดบีบอย่างนี้ครับกรอกใส่ขวดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ฝาปิดครับแล้วเราก็บีบใส่ถุงไปเลยนะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วเราก็กรอกไปให้หมดครบทุกถุงเลยนะครับมากน้อยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะประมาณไหนเราก็จะใส่ไปประมาณนี้นะครับ1 ใน 4ของถุงนะครับนี่นะครับดูกันชัดๆว่าใต้ถุงเนี่ยมันสามารถตั้งได้นะครับพอกรอกเสร็จแล้วเราก็สามารถตั้งได้อย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็บีบครับ ประมาณนี้เนาะบีบไปให้ครบทุกถุงเลยนะครับ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่เราบีบใส่ถุงจนหมดทุกถุงแล้วนะครับ ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็นำมาจัดวางใส่ถาดครับประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเรานำไปพักในตู้เย็นให้มันเซ็ตตัวเองนะครับประมาณ 3-4 ชั่วโมง ระหว่างที่เรารอให้ตัวกาแฟเจลาตินของเราเย็นตัวและเซ็ตตัวลงนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราต้มน้ำรอไว้ก่อนเลยนะครับหลังจากที่เราต้มน้ำไว้จนเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับให้เรานำตัวน้ำผึ้งผสมมะนาวของเราครับเทผสมลงไป เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับสีน่ารับประทานมากครับนี่นะสีจะออกเหลืองๆนวลๆนะครับเสร็จแล้วเราก็ปล่อยเขาให้เย็นตัวลงครับแล้วพอเขาเย็นตัวลงเสร็จปุ๊บกาแฟเยลลี่ของเราเนี่ยน่าจะเซ็ตตัวพอดีเนาะพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาตัวส่วนนี้นะครับไปกรอกรวมกับกาแฟเยลลี่ของเราครับแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันครับหลังจากที่เราแช่ตัวกาแฟเจลาตินของเราเซตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเทมาก็ไม่หกเนาะแล้วก็ตัวน้ำผึ้งมะนาวของเราก็เย็นตัวลงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาบรรจุใส่ถุงเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เรานำน้ำผึ้งมะนาวของเราครับมาเทใส่เหยือกก่อนเนาะ พอเทใส่เหยือกเสร็จปุ๊บให้เรามาใส่ขวดบีบครับ หลังจากที่เราเตรียมน้ำผึ้งใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็ให้เราทำการบีบใส่ถุงเลยครับ นี่นะครับเหมือนเดิมครับเหมือนกับตอนที่เรากรอกเจลาตินกาแฟของเราลงไปนะครับ อันนี้เราใช้เป็นถุงขนาด200 ml นะครับ ก็จะกรอกไปประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ปิดฝาครับ เรียบร้อยครับลักษณะจะประมาณนี้นะครับถุงก็จะโป่งๆหน่อยนะครับเสร็จแล้วก็เราก็กรอกใส่ถุงไปให้หมดเลยครับกรอกใส่ถุงไปอย่างนี้เลยครับ เหลือช่องว่างไว้นิดหน่อยเพราะว่าเผื่อเราจะได้บีบตัวเจลาตินของเรามาผสมกับน้ำผึ้งนะครับก็ปิดฝา ครับทีนี้ก็ให้หาสติกเกอร์ครับมาติดเลยครับเป็นสติกเกอร์ของแบรนด์เราก็ได้นะครับเอามาติดให้เรียบร้อยครับนี่เนาะแล้วก็ติดไปให้ครบทุกถุงเลยนะครับนี่สติกเกอร์ของเรานะครับแล้วก็ปิดไปให้ครบทุกถุงเลยนะครับ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกาแฟเยลลี่น้ำผึ้งผสมมะนาวของเราค่ะ ซึ่งก็ต้องขอบคุณสำหรับน้ำผึ้งผสมมะนาวตาผึ้งยิ้มนะคะ ที่ได้ส่งมาให้พวกเราได้ลองรับประทานดูชอบมากเลยละค่ะ รสชาติกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ง่ายมากๆเลยนะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่แบบอยากจะทำน้ำขายนะคะ แต่ว่าอาจจะชงแล้วรสชาติไม่นิ่งเลยอะเปรี้ยวไปหวานไปเอาแบบนี้ไปใช้นะคะ รับรองได้เลยว่าความเปรี้ยวความหวานเหมือนกันทุกแก้วเลยค่ะ ลูกค้าติดใจอย่างแน่นอนเลยนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของกาแฟเยลลี่นะคะ ที่เราได้ทำให้เพื่อนๆดูค่ะ เดี๋ยวจะลองมาชิมให้เพื่อนๆดูด้วยนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันก่อนค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดต้นทุนเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ข้างใต้คลิปนะคะ
สำหรับต้นทุนรวมเลยนะครับจะอยู่ที่109บาท74สตางค์ครับ
ทำได้ทั้งหมดกี่ถุงคะ
ทำได้ทั้งหมด10ถุงครับตกถุงละ10บาท97สตางค์
ซึ่งเพื่อนๆสามารถจะไปขายเป็นแบบ 20 บาทก็ได้ 25 บาทก็ได้นะกำไรดีเหมือนกันนะคะเนี่ย แถมทำง่ายอีกต่างหาก เอาละทีนี้จะมาลองชิมกันดูนะคะ ซึ่งวิธีรับประทานนะคะ เราจะต้องบี้บี้เจ้าตัวเยลลี่กาแฟให้ขึ้นมาผสมกันก่อนนะคะ นี่มันจะเป็นแบบอันใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราเอาหลอดเนี่ยเสียบเข้าไปดูดเลยก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนื่องจากว่าเราไม่มีเวลาไปแช่เย็นเพราะต้องรีบถ่าย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเทใส่แก้วเอาเนาะ เราก็อาจจะแบบเขย่าเขย่าหรือว่าบี้บี้เยลลี่สักนิดนึงนะคะ
Okay.
อันนี้เราใส่เยอะเกินไปเนี่ยบี้ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองเทใส่แก้วเลย กลิ่นหอม ทีนี้เราก็จะมาบี้ตัวเยลลี่กาแฟของเราใส่มาเป็นท็อปปิ้งนะคะ เยลลี่กาแฟก็หอมมากเลยค่ะ โอเค ทีนี้เราก็มาชิมกันเลยค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวคนให้มันเข้ากันก่อน นี่ แล้วก็โอ้โห กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ หม่ำแล้วนะ ชื่นใจ ชื่นใจมากๆ เฮ้ย อร่อยมาก คือมันเป็นการรวมตัวที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบกินกาแฟส้มมากๆเลยนะคะ ใครเคยกินกาแฟส้มกดเลข5นะคะ คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้วยนะ คืออันเนี้ยมันมีความคล้ายกาแฟส้ม แต่ว่ามันหอมกว่านะคะ เพราะว่ามันมีกลิ่นของน้ำผึ้งหอมมากๆนะ แล้วก็แบบปลายคำเนี่ยมันจะเป็นรสมะนาวเปรี้ยวติดลิ้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ความขมของกาแฟนิดนึงนะคะ ผสมกันแบบ เฮ้ยดีอ่ะ เอาจริงดีกว่าที่คิดมาก ตอนแรกนะคะ ให้เชฟแว่นทำให้กินเนี่ย เพราะว่าอยากกินกาแฟส้ม เราก็เห็นว่าแบบ ทางผึ้งยิ้มเนี่ยเขาส่งน้ำผึ้งผสมมะนาวให้เราใช่ป่ะ เราก็แบบไหนลองเอามาผสมกับกาแฟซิซึ่งเชฟแว่นบอกว่าถ้าผสมกับกาแฟธรรมดามันจะดูธรรมดาไปแบบอยากทำเป็นเยลลี่ละกัน เนี่ยพอเราทำแบบนี้นะ แล้วเราก็คนๆมันนะคะเนี่ย แล้วพอแบบดูดไปปุ๊บมันก็จะมีทั้งเยลลี่นะ นุ่มๆนะคะ คือที่เราสอนทำเนี่ยนะ มันจะไม่ใช่เยลลี่แข็งๆ มันจะเป็นนุ่มๆ แต่ยังหยุ่นๆนะ และถ้าเกิดว่าใครอยากได้รูปสวยๆนะคะ เพื่อเอาไว้ไปโพสต์ขายรับออเดอร์นะ เรามีแจกรูปให้ฟรีอยู่ที่ Facebook Fanpage ของเรานะคะ ให้เพื่อนๆตามไปเซฟรูปไปใช้ได้เลยเนาะ เราไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพนะคะ แต่ว่ากลับมาคอมเมนต์บอกเรานิดนึงละกันนะว่าขออนุญาตเอารูปไปใช้ เราให้ใช้รูปฟรีไม่คิดค่าลิขสิทธิ์เลยค่ะ พิเศษสำหรับคนดูchannel เรานะ และถ้าเกิดว่าอยากให้เราทำเมนูอะไร คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ